ใช่ไหมบอกทุกข์ร้อนสิ่งใดก็ต้องอธิษฐานอันนี้งานของเรา งานของเราคือ วางใจในพระเจ้าใช่ไหมเชื่อว่าพระเจ้าจะจัดเตรียม งานของเราคือเชื่อฟังพระองค์บอกให้ให้ รักเพื่อนบ้านยกโทษให้อภัยอะไรก็ทำในส่วนของเราเนี่ยที่เราจะทำ แล้วงานของพระเจ้าคืออะไรงานของพระเจ้าคือเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นั้นจากร้ายให้กลายเป็นดีเปลี่ยนจากคำแช่งสาปให้กลายเป็นพระพรกับตาลปัตรให้เหตุการณ์ครั้งนั้นนำการอวยพรยิ่งใหญ่มาสู่ตัวเรามาสู่ครอบครัวและมาสู่คนรอบข้างซึ่งไอ้แบบเนี้ยมันยากเกินไปกว่าที่เราจะทำเวลาเราคลี่คลายปัญหาเราแก้ปัญหาเนี่ยมันยิ่งแก้ยิ่งยุ่งยิ่งแก้ยิ่งยุ่งใช่ไหมแต่ถ้าพระเจ้าทำพระองค์ไม่ได้แค่หยุดสิ่งร้ายแต่พระองค์เก่งกว่านั้นพระองค์เปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดี ปัญหาของคริสเตียนก็คือว่า งานของตัวเองก็ไม่ทำงานของพระเจ้าก็ไปแย่งพระองค์มาทำซะอีกใช่ไหม คือมีปัญหาอธิษฐานก็ไม่อธิษฐานหรืออธิษฐานเหมือนกันอธิษฐานแบบขอไปทีไม่ได้อธิษฐานแบบสุดจิตสุดใจใช่ไหม ส่วนงานของพระเจ้าคือต้องคลี่คลายปัญหาต้องไปเคลียร์เขาไม่เข้าใจต้องไปพบกับเขาต้องไปเคลียร์ต้องไปอันนั้นเอาเงินไม่พอต้องไปกู้ยืมหรือติดต่อคนนั้นเราต้องไปหา connection นั้นอะไรเงี้ยแต่ ซึ่งมันมันส่วนใหญ่ทำแล้วมันจะมั่วกว่าเดิมเละกว่าเดิมนะหรือว่าต้องเปลี่ยนใหม่เราต้องอะไรต่างๆเนี่ย มันงานพระเจ้าเนี่ยก็ไปแย่งของพระองค์มาทำ แต่งานตัวเองเนี่ยก็ไม่ทำ ดังนั้นวันนี้เรากลับใจใหม่ผมชวนเรากลับใจใหม่ ในการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญ มาแยกดีๆว่าอะไร